เหล่านั้นที่มันโผล่ขึ้นมา บ่แม่นเรื่องบ่ดีเด้ มันเป็นเรื่องที่ดี ตะกอนที่ผุดขึ้นมาน่ะบ่แม่นเรื่องที่บ่ดีเลย มันเป็นเรื่องที่ดี เฮาสิได้รู้ว่ามีอิหยังมันคาในหัวใจเฮา มันมีอิหยังข้อง มันมีอิหยังคาในหัวใจเฮา บ่แม่นเรื่องบ่ดีเด้ เฮาก็ภาวนาก็ย้อนให้สิ่งเหล่านี้ล่ะโผล่ขึ้นมา การมีสติ การมีความเพียร มันก็เหมือนกับการไปกวนสิ่งเหล่านี้ให้มันโผล่ขึ้นมา เฮาสิได้รู้โทษของมัน โทษของความโลภ โทษของความโกรธ มันโผล่ขึ้นมาในหัวใจเฮา เฮาสิได้ขัด เฮาสิได้เกลาด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้า เอามาชโลมมัน เมื่อมันลงแล้วหยิบมันพิจารณา สิ่งที่มันเป็นธรรมอันใดที่พระพุทธเจ้าเว้าไว้ว่า มันสามารถเอาชนะสิ่งนี้ได้ หยิบธรรมของพระพุทธเจ้ามาคิดใคร่ครวญตรึกตรอง เพื่อจะไปเอาชนะกิเลสในหัวใจเฮา ที่จะไปเอาชนะความทุกข์ในหัวใจเฮา มันบ่แม่นเรื่องผิดที่สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องดี ก็ตลอดระยะเวลาเส้นทางที่ผ่านมาที่เฮาไปธุดงค์นำกัน ผมก็พยายามเว้าเรื่องนี้ ผมก็พยายามจะสื่อสารเรื่องนี้ล่ะ ว่าเฮากวนแล้วมันจะขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็พิจารณา ให้มันขึ้นมาอีก มันก็พิจารณาอีก ขึ้นมาอีกก็พิจารณาอีก พิจารณาแล้ว พิจารณาอีก พิจารณาแล้ว พิจารณาอีก โดยธรรมของพระเจ้า จนมันขึ้นมาแล้ว เฮาบ่หวั่นไหวต่อมันแล้ว เพราะว่าธรรมของพระเจ้าที่เฮาเตรียมไว้ มันแยบคายแล้วมันดีพอที่จะปล่อย ที่จะวาง ที่จะคลายอารมณ์แห่งความยึดถือ ที่จะคลายอารมณ์แห่งความผูกโกรธได้ นะ เห็นบ่ นี่คือหน้าที่ของเฮา มันขึ้นมา มันบ่ได้เป็นโทษผู้ใดดอก มันขึ้นมาในหัวใจเฮา มันก็เป็นโอกาสดีที่เฮาจะได้อบรมสั่งสอนมัน จะได้ชี้โทษให้มันเห็นว่ามันเป็นทุกข์นะ มันเป็นทุกข์ มันเป็นโทษ นี่คือหน้าที่ของเฮา บ่แม่นว่ามันขึ้นมาแล้วมันสิเป็นโทษต่อผู้อื่น บ่แม่น ผมถึงบอกว่าอย่าเอาปัญหาในหัวใจหรือปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหา จงมองให้มันเป็นปัญญา เราไม่ใช่มองปัญหาให้เป็นปัญหา เราคือผู้มองปัญหาให้เป็นปัญญา นี่คือหน้าที่ของนักภาวนา พวกเราไม่ได้มีปัญหา เฮาบ่ได้มีปัญหากับไผ ปัญหาของคนอื่นก็เป็นเรื่องของคนอื่น ปัญหาของเฮา เฮาเอามาเป็นปัญญา จงเอาปัญหาของตัวเราและคนอื่นมาเป็นปัญญาของเฮาให้มันได้ นี่คือนักภาวนา สิ่งที่หลวงพ่อเป็นมันบ่แม่นปัญหา หลวงพ่อหยิบมาพิจารณาใคร่ครวญให้มันเป็นปัญญา เพื่อจะอบรมสั่งสอนจิตใจเจ้าของให้สูงยิ่งๆขึ้นไป ให้แข็งแกร่งยิ่งๆขึ้นไป ให้หนักแน่นยิ่งๆขึ้นไป ตลอดระยะเวลาเส้นทางที่ผมพาอยู่ป่าอยู่เขา ย่างข้ามป่าข้ามเขามา ผมบอกว่าผมพาทุกคนเอาหัวใจไปเสริมใยเหล็ก ใยเหล็กจากเรื่องราวต่างๆที่เฮาเคยทุกข์เคยยากนำมัน มันมาบรรลุเฮาสิบ่ทุกข์บ่ยาก กับมันอีกต่อไป เพราะว่าหยังว่าติใจเฮานี่ได้ไปเสริมใยเหล็ก ไปฝึกขันติ ไปฝึกความอดทน ไปฝึกการปล่อยการวาง ไปฝึกการทนอยู่กับความทุกข์ ทุกข์กาย ทุกข์ใจ ไปอดทนอยู่กลางป่ากลางเขา บ่มีผู้ใดซอยเฮา นี่ล่ะ การเอาหัวใจไปเสริมใยเหล็กก็เพื่อมาชนะอารมณ์เหล่านี้ล่ะ มาอารมณ์ความผูกโกรธ อารมณ์ความอันนี้ล่ะ เฮาสิได้ปล่อยได้วางได้ บ่แม่นเรื่องบ่ดีดอก มันเป็นเรื่องดีที่มันโผล่ขึ้นมา มันจะได้รู้ว่าที่เฮายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ก็เพราะเรื่องเหล่านี้นะ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เห็นโทษของอารมณ์เหล่านี้ล่ะ เพิ่นจึงเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายแล้วก็คลายกำหนัด คลายกำหนัดจิตหลุดพ้นแล้วย่อมรู้ว่าหลุดพ้น เพราะเห็นความทุกข์ เห็นความอารมณ์เหล่านี้เป็นเรื่องของน่าขยะแขยง เป็นของน่ารังเกียจอย่างยิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้ มันเป็นเรื่องน่ารังเกียจ มันเป็นเรื่องน่าขยะแขยง มันเป็นเรื่องที่พาเฮาเวียนว่ายตายเกิดบ่ฮู้จักจบจักสิ้น เป็นเปรต เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นอสุรกาย เป็นแนวบ่ดี เป็นแนวบ่งาม มันยิ่งเห็นยิ่งเบื่อ ยิ่งเห็นยิ่งหน่าย ยิ่งเห็นยิ่งอยากได้สติปัญญาเพื่อมาคลายความยึดมั่นถือมั่นออกจากมัน เพื่อจะบ่ได้มาเวียนว่ายตายเกิดมาเสพอารมณ์นั้นอีก ว้าย มันขี้น่ากลัวแท้ มันโผล่ขึ้นมาเป็นเรื่องที่ดีตัว มันสิได้รู้ว่าเจ้าของเป็นจั่งใด ใครก็เอามาปิด มากลบ มาเกลื่อนมันไว้ อืม มันขึ้นมาก็ฮู้ว่ามันขึ้นมาแล้ว เราก็เอาไปขัดเกลามันนั่นตัว ดีก็เอาไปขังไว้ ไปมักไว้ หมมไว้ ไปตัวมัน เพิ่นเอิ้นว่านักภาวนา เราต้องเห็นตามความเป็นจริง เพราะว่าเราภาวนาเพื่อให้เห็นอริยสัจจัง คือความจริงอันประเสริฐ เฮามาภาวนาเพื่อเห็นความจริง สิ่งที่เกิดขึ้นเฮาก็เรื่องราวจริงๆหั่นล่ะ มันเป็นทุกข์เป็นโทษจริงๆ มันเป็นเรื่องราวที่บ่ดีบ่งามจริงๆ นั่น เห็นบ่ซั่นน่ะ มันเป็นเรื่องที่เฮาใจเฮารับบ่ได้จริงๆ เป็นเรื่องใจที่เฮาปล่อยวางบ่ได้จริงๆ เฮาเห็นแล้วเฮาก็หาวิธีปล่อยวางให้มันได้ ปล่อยให้มันลงอีหลี เฮาสิบ่ได้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด เฮาสิบ่ เฮาก็จะได้ปล่อยวางมันได้ตามความเป็นจริงอีหลี ถ้าเฮาปล่อยบ่ได้ก็ฮู้ว่าปล่อยบ่ได้ ปล่อยได้แล้วก็ฮู้ว่าปล่อยได้แล้ว นะ เห็นบ่ ใจเฮาก็สิคลายความยึดมั่นถือมั่นไปเรื่อยๆ ปล่อยไปเรื่อยๆ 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 จนสุดท้ายปลายทางโลกธาตุนี้ยอมรับในสิ่งที่เฮาเป็น ปลด เฮาปล่อย เฮาวาง คลายความยึดมั่นถือมั่นในกายในใจอันนี้ บ่เหลือวิสัยของนั่นแล้ว คลายไป คลายไป ใจดวงนี้ก็บ่ยึด กายอันนี้ก็บ่ยึด สุดท้ายปลายทางส่งคืนกาย ส่งคืนใจ เหลือสุดท้าย สุดท้ายส่งคืนจิต จิตที่บริสุทธิ์ส่งคืนสู่สามแดนโลกธาตุ โลกธาตุนี้ก็ประกาศกึ่งก้องตอบกลับมาว่า ดินน้ำไฟลมกายและใจอันนี้ จิตอันนี้เป็นอิสระแล้ว เพิ่นก็สิประกาศขึ้นมา เฮาก็สิได้รู้ว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อืม กิจอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว การเวียนว่ายตายเกิดของเฮาเป็นภพชาติสุดท้ายนะ เห็นบ่ ก็ส่งคืนสิ่งเหล่านี้ล่ะ หลวงพ่อ อย่าไปวิตกกังวลกับมัน อย่าไปจมอยู่ อ่า ผมถึงบอกว่าความโลภความโกรธความหลงความสุขความทุกข์ความพอใจความไม่พอใจ มันบ่แม่นเรื่องแปลก มันเป็นเรื่องปกติของคน แต่ว่าเฮาอย่าเอาสิ่งเหล่านั้นมาเฮ็ดให้เจ้าของจมอยู่กับมัน อารมณ์ทุกข์ก็อย่าจมอยู่กับมัน อารมณ์สุขก็อย่าจมอยู่กับมัน นั่นล่ะ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ เนาะ หลวงพ่อ บ่มีหยังน่ากลัวดอก อืม
แล้วนี่อันสุดท้ายนะครับผม เมื่อวานก่อนผมกวาดใบไม้ เหมือนมันเหมือนว่าอย่างก็กระรอกมันเล่นนะมันเหมือนให้เรารู้ว่าเห็นอย่างการเล่นโดดไปโดดไปนี่บางเทื่อมันไปถึงงาไม้หักตกลงมานี่มันเหมือนกับว่าเล่นอย่างใดเล่นให้มีสตินะครับผม
ก็ผมสอนอยู่ตลอดเด้ว่าพวกเฮานักภาวนา เพราะว่าอย่าเล่นคือเด็กน้อย เห็นบ่เด็กน้อยมันเล่นไปมันม่วนไปแล้วมันก็ล้ม เฮานักภาวนาเล่นแต่ว่าเล่นเอาปัญญา เล่นให้มันเล่นได้ปัญญา เล่นเล่นเอาปัญญา เล่นแล้วหูตายังเฉียบแหลมเฉียบคมอยู่ตลอดเวลา เฮาเล่นในที่ที่นี้เฮาเล่นไป เฮาเห็นสิ่งที่มันเฮาเฮ็ดไปแล้ว พยายามหยิบสิ่งที่เฮาเฮ็ดไปมาชี้โทษเจ้าของ มาเป็นสติมาเป็นปัญญาให้เจ้าของให้มันได้ บ่แม่นเล่นไปซื่อๆ บ่แม่นเบิ่งใช้ชีวิตก็อย่าใช้ชีวิตไปลอยๆ ใช้ชีวิตไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นแต่ละมื้อแต่ละเว็น ให้มันได้สติให้มันได้ปัญญามาอบรมเจ้าของ พวกเฮาบ่แม่นเด็กน้อย เฮาจะเฮ็ดหยัง เฮาจะทำหยังสามารถหยิบมาสอนใจเจ้าของได้ เล่นไปแล้วมันสุขก็เอาความสุขมาสอนเจ้าของ เล่นไปแล้วมันทุกข์ก็เอาความทุกข์มาสอนเจ้าของให้มันได้ นี่คือหน้าที่ของนักภาวนา บ่แม่นว่าเล่นแล้วสุขแล้วม่วนแล้วเพลิดเพลินกับมัน โดยบ่ได้หยิบมันมาคิดพิจารณาใคร่ครวญตรึกตรองอิหยังเลย นั่นก็บ่บ่คู่ควร อืม หรือว่าเฮาสิเล่นแล้วมันทุกข์ก็บ่เอาความทุกข์นั้นมาอบรมสั่งสอนใจเจ้าของ เฮาต้องได้ทั้งสุขทั้งทุกข์เล่นอย่างมีสติเล่นอย่างมีปัญญา จะเฮ็ดหยังก็ต้องเอาประโยชน์ บ่แม่นเล่นซื่อๆ อืม เล่นแล้วต้องได้ปัญญานำมันนำ อืม บ่แม่นเล่นไปมื้อๆเล่นไปเว็นๆเล่นไปลอยๆ อืม เล่นแล้วต้องได้ประโยชน์สูงสุดกับมันนำ อืม นี่คือหน้าที่ของนักภาวนา จะใช้ชีวิตอิหยังก็ตามให้คอยสอดส่องมันอยู่ตลอดเวลา ให้มันเป็นไปเพื่อ พลังที่จะเป็นไปเพื่อความเด็ดเดี่ยวที่เฮาจะเข้าสู่ศักยภาพสูงสุดของความเป็นมนุษย์ หน้าที่ของเฮาคือจั่งซั้นเด้ ศักยภาพสูงสุดของความเป็นมนุษย์คือหยัง คือเฮ็ดเจ้าของให้ไปเข้าเข้าใกล้ประตูมรรคผลนิพพานที่สุด แล้วก็ก้าวเข้าไปสู่ประตูมรรคผลนิพพานให้มันได้ นี่คือหน้าที่ของเฮา นี่คือศักยภาพที่เฮาต้องเกิดเฮ็ดให้ก่อกำเนิดเกิดขึ้น บ่ว่าจะเป็นการย่างการเดิน บ่ว่าจะเป็นอยู่ไสก็ตาม จงหยิบใคร่ครวญคิดใบไม้ก็สามารถหยิบมาคิดพิจารณาให้เป็นธรรมได้ ฮวงข้าวก็สามารถเฮ็ดให้เป็นธรรมได้ ไร่นาก็เฮ็ดให้เป็นธรรมได้ สายลมก็เฮ็ดเป็นธรรมได้ ฉะนั้นแล้วอย่าหยุดที่จะพิจารณาสิ่งอยู่ที่อยู่ข้างๆ ให้เป็นธรรมเพื่อคลายความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งออก เพื่อเข้าใกล้ประตูมรรคผลนิพพานให้มันได้ อืม เฮาอย่าเป็นผู้ใช้ชีวิตไปลอยๆเหมือนเด็กน้อยแล่นเล่น จงเล่นอย่างผู้มีสติ เล่นอย่างผู้มีปัญญา เฮาอย่ามัวเล่นจนเพลิดจนเพลิน เพิ่นว่าชีวิตคนเฮามันสั้น อาจจะบ่มีมื้ออื่นเลยก็ได้ ฉะนั้นแล้วจงเตรียมตัวเตรียมใจเจ้าของ ให้เตรียมพร้อมอยู่กับความตายอยู่เสมอ คำว่ามื้ออื่นอาจจะบ่มีแก่เฮา ฉะนั้นแล้วอย่าเล่นอย่าง อย่าใช้ชีวิตอย่างเด็กน้อยที่แล่นเล่น โดยที่ยืนอยู่บนความประมาท เพิ่นว่า จงใช้ชีวิตอยู่อย่างผู้บ่ประมาท อืม นั่นล่ะ นี่คือสิ่งที่เฮาต้องเฮ็ด นี่คือสิ่งที่เฮาต้องทำ นี่คือสิ่งที่เฮาต้องดำเนิน อย่าเล่นเป็นเด็กน้อย อย่าเล่นเป็นบุคคลเหมือนบุคคลผู้มีบ่มีระวังอิหยัง จักมื้อหนึ่งเฮาต้องพลาด อืม ร่างกายนี่จักมื้อหนึ่งมันก็ต้องตาย ก่อนที่มันจะตายลง อย่าลืมสิ่งหนึ่งที่เฮาสมควรเฮ็ดให้เกิด คือเฮ็ดจั่งใดก็ได้เจ้าของจะเข้าไปสู่ใกล้ประตูมรรคผลนิพพานที่สุด แล้วก็เปิดประตูมรรคผลนิพพานนั้นให้มันได้ ให้สามแดนโลกธาตุนี้ได้เป็นสักขีพยานกับสิ่งที่เฮาได้เฮ็ดมาด้วยความเหนื่อยยากลำบากให้มันได้ นี่คือหน้าที่ของไทเฮาต้องเฮ็ดต้องทำมันลงไป อืม ฮะ ฝากไว้ส่ำนี้แหละ ยุ่งหลายแล้ว อืม สาธุ มื้อละหน่อย